สวัสดีครับวันนี้นะครับเราจะมารีวิวของเล่นใหม่นะครับคือจักรยานนะฮะอันนี้คือจักรยานคันเก่านะครับที่เราเคยรีวิวไปแล้วนะครับแล้วทีนี้ถ้าเป็นแบบใหม่นะหมวกกันน็อกแบบใหม่ชุดแบบใหม่อ่ะเรามาดูกันเลยนะครับ อ่ะ กล่องมานะฮะให้ดูรอบๆกล่องเลยอ๋อจักรยานจะมี2สีเห็นไหมเป็นสีน้ำเงินด้วยแล้วก็สีแดง นะ นี่มี2สีแกะเลยนะครับกล่อง นี่เอ้ยเจอคนก่อนเลยเห็นไหมครับคนมันไม่เหมือนกันเห็นไหมเสื้อไม่เหมือนกันกันสีกางเกงก็ไม่เหมือนกันนะ ส่วนจักรยานโอ้เราได้เป็นสีแดงแบบเดิมนะครับ วิธีประกอบแล้วก็เอาคนใส่เข้าไปอย่างนี้ แบบเดิมเลยครับ ฟึบ อุ้ย แล้วก็ นะครับ ฟึบเห็นไหม อ้าวแล้วก็ แฮนด์ ต้องหมุนมาด้านด้านอ่ะแล้วก็ใส่ถ่าน3ก้อนตรงนี้นะครับ ฟึบ เปิดสวิตช์ โอ้อย่างแรงเลยไปวิ่งนะ ไป โอ้โห แรงเกินแล้วเนี่ย นะ อีกคันหนึ่ง โอ้โห โอเค เป็นไงแรงมากเลยครับคันนี้ โอ้โหดูเดือดเบียดเบียดเลยเห็นไหม คันใหม่นี่แรงมากเลยนะครับโอเคลาไปก่อนนะครับทุกคนบ๊ายบาย